แต่โอเคก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับติดก้องนะครับวันนี้ก้องมานั่งกับเราคุยกันเรื่องเลือกตั้งอเมริกานะครับสวัสดีครับก้อง
ครับสวัสดีครับพี่มนต์ ก็ ผลวันนี้ก็ยังนับกันอยู่และยังเอ่อสูสีมากนะครับ
อืม
ความจริงถ้าเราดูดูคะแนนที่นับปัจจุบันเนี่ยถ้าดูเป็น electoral vote เนี่ยมันอาจจะดูลำบากนิดนึงเพราะว่าจริงๆเขาไอ้แต่ละรัฐเนี่ยมันมันปิดหีบไม่ได้เท่ากันใช่ไหมครับอ่าอย่างอย่างกามาลาแฮร์ริสเนี่ยรัฐที่เขาได้แน่ๆในแคลิฟอร์เนีย
อืม อ่า อืม
ซึ่งคะแนนมันก็เยอะด้วยแต่มันเป็นรัฐที่อยู่ทางทาง West
อ่า
ตะวันตกเขาก็จะปิดหีบช้ากว่าเริ่มนับคะแนนช้ากว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า
อืม
<coughs> เริ่มเริ่มต้นมาเนี่ยทรัมป์ถ้าดูเป็น electoral vote เนี่ยเขาอาจจะดูคะแนนมันอาจจะดูเยอะกว่า
อืม
แต่จริงๆเราต้องไปดูข้างในนะครับดูเป็นเป็นรัฐรัฐไปซึ่งจริงๆถ้าถ้าในสไลด์ที่ผมทำมาเนี่ยข้ามไปอีกหน้าหนึ่งก็ได้เลยก็ได้ครับพี่มนต์อันเนี้ย <coughs> เป็นรัฐที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น
อืม
battleground state
อืม
state นะครับก็คือรัฐที่จะชี้ขาดนั่นแหละว่าใครชนะรัฐพวกนี้เยอะกว่าเนี่ยก็น่าจะชนะเป็นประธานาธิบดีนะครับปิดหีบเนี่ยเนี่ยไล่จากข้างล่างนะครับจอร์เจียเนี่ยปิดไปแล้วเจ็ดโมงนะครับนอร์ทแคโรไลนาเจ็ดโมงครึ่งเพนซิลเวเนียมิชิแกนเนี่ยแปดโมงตอนนี้เราจะเริ่มเห็นในรัฐสี่รัฐพวกนี้เริ่มนับคะแนนละ
อืม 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 อืม
นะครับแล้วก็เราก็จะเริ่มดูแนวโน้มแล้วว่าไอ้สี่รัฐเนี่ยใครนำใครชนะนะครับซึ่งถ้าดูล่าสุดเนี่ยสี่รัฐที่ที่เริ่มนับคะแนนไปแล้วเนี่ยสองรัฐเนี่ยทรัมป์นำอีกสองรัฐเนี่ยกามาลานำ
อืม
<laughs> ก็สูสีมากนะครับกามาลาแฮร์ริสเนี่ยนำในเพนซิลเวเนียค่อนข้างขาดนะครับหกสิบห้าต่อสามสิบสี่นะครับแล้วก็อีกรัฐหนึ่งที่กามาลานำก็คือมิชิแกนนะครับ
อืม อืม อืม
ก็นำค่อนข้างขาดเหมือนกันห้าสิบสี่ต่อสี่สิบสาม
อืม
นะครับก็ margin ประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับส่วนรัฐที่ทรัมป์นำเนี่ยก็มีจอร์เจียนะครับห้าสิบสองต่อสี่สิบเจ็ดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็นอร์ทแคโรไลนานะครับห้าสิบสี่ต่อสี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม สูสีเลย
สูสีมากนะครับก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันว่าอาจจะไม่ได้รู้ผลภายในวันนี้นะครับเขานับทั้งวันเนี่ยอาจจะมีรัฐที่มันสูสีมากต้องเริ่มนับใหม่แล้วถ้ามันเป็นรัฐในในสวิงมันก็คงจะเป็นรัฐใน
อืม อืม
swing state พวกนี้แหละนะครับเพราะคะแนนมันจะสูสีมากๆนะครับถ้าต้องนับใหม่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผลการเลือกตั้งเนี่ยมันมันไม่จบภายในวันนี้นะครับเหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วก็ไม่จบในคืนวันเลือกตั้งเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องมีการนับใหม่ในในหลายรัฐแล้วก็ทำให้การสรุปผลเนี่ยมันใช้เวลานานนะครับแต่ว่าถ้าดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าไม่ดูคะแนนที่นับเนี่ยพอดีผมดูในในเว็บไซต์ล่าสุดเนี่ยอันนี้ท่านนักลงทุนก็ดูตามกันได้นะเป็นเว็บไซต์พนันนะครับ
อืม อืม อา อืม อืม
อันนี้ชื่อผมดูของ Polymarket นะครับถ้าดู
อืม
Polymarket เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาให้ probability ที่ทรัมป์จะชนะเนี่ย เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กามาลาเนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ซึ่งเทรนด์มันก็หลังจากเริ่มนับคะแนนมาเนี่ย ทรัมป์ก็พุ่งเอาพุ่งเอา
อืม
นะครับ ก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก หกสิบสามสิบ นะครับ หก เอ่อ หกสิบสี่สิบ โทษทีครับ ตอนนี้มาขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ แล้วนะครับ ก็เริ่มนับมาเนี่ย ถ้าดูจากเว็บไซต์พนันเนี่ย ทรัมป์ดูจะมี
อืม
ภาษีที่ ที่ดีกว่า นะครับ ก็จริงๆก็ต้อง ต้องรอดูกันต่อไป แล้วก็ผลอีกอันหนึ่งที่ต้องจับตามองก็คือ อ่า ผลของการเลือกตั้งใน อ่า เซเนตกับใน
อืม
ใน House ด้วยนะครับ
อืม
ว่า อ่า ในสภาเนี่ย อ่า ใครจะชนะนะครับ เพราะมันก็จะมีผลกับนโยบายว่านโยบายหลายๆตัวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจของประธานาธิบดีโดยตรงนะครับ
อืม
อย่างเช่น อ่า เขาบอกว่าจะขึ้น ทรัมป์บอกว่าจะขึ้นภาษีนำเข้าจากทั้งโลกเนี่ย
อืม
มันอาจจะไปใช้ เอ่อ ใช้อำนาจของประธานาธิบดีอย่างเดียวเนี่ย บางทีอาจจะไม่พอนะครับ
อืม
มันต้องใช้ เอ่อ สภาด้วยนะครับ
อืม
หรือว่า เอ่อ นโยบายอย่างเช่นการลดภาษีหรือขึ้นภาษีนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ย
อา
มี มี มีนโยบายทั้งคู่นะครับ
อืม
ทรัมป์เนี่ยอยากจะลดภาษี คามาลาแฮร์ริสเนี่ยอยากจะขึ้นภาษี
อืม
ซึ่งต้องใช้เสียงสนับสนุนจากสภาเหมือนกันนะครับ ต้องออกมาเป็นกฎหมายนะ ประธานาธิบดีเนี่ยสั่งคนเดียวไม่ได้นะครับ
อืม
ภาษีเนี่ยต้อง ต้องใช้สภา เพราะเนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันว่า อ่า ถ้าไม่ว่าคนไหนจะชนะเนี่ย สภาเขามาด้วยหรือเปล่า
อืม
นะ ถ้าสภามาด้วยเนี่ย มันก็จะทำให้นโยบายที่หาเสียงออกมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะทำได้มากขึ้นไปอีก
อืม
นะครับ ตอนนี้เนี่ย ถ้าดูในการนับคะแนนของสภาบนสภาล่างเนี่ย เหมือน Republican ก็ยังจะนำอยู่นิดหน่อยเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็จริงๆ แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะว่าเริ่มนับตอนต้นเนี่ย ในรัฐใหญ่ๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ถูกนับเท่าไหร่นะครับ
อืม
แคลิฟอร์เนียยังไม่มานะครับ
อืม
เนี่ย เสียงของฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย ฝั่งเดโมแครตเนี่ย อาจจะดูตามในตอนต้นๆที่เริ่มนับคะแนน
อืม
นะครับ อันนี้ก็ ก็ recap นิดนึงนะว่าถ้าทรัมป์ชนะนะครับ <coughs> หนึ่งก็คือ growth ในอเมริกาเนี่ยน่าจะดีขึ้นเพราะว่ามี
อืม
tax cut เข้ามาช่วย boost นะครับ inflation เนี่ยสูงขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเก็บภาษีนำเข้าเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ budget deficit นะครับ ตัวฐานะการคลังเนี่ยน่าจะแย่ลงนะครับ
อืม
เพราะว่าตอนนี้ก็ขาดดุลเยอะอยู่แล้วนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ถ้าทรัมป์มาเนี่ยลดภาษีเข้าไปอีกเนี่ยมันจะขึ้นไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เลยนะครับ ซึ่งถ้าขาดดุลมันไม่ต่อเนื่องเนี่ยมันก็ ก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยพอฐานะการคลังแย่ลงนะครับ เงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ย ฝั่ง monetary policy เนี่ยฝั่งแบงก์ชาติเนี่ยฝั่งเฟดก็คงจะต้อง อ่า เข้มงวดกับนโยบายมากขึ้นนะครับ
อืม
อ่า เขาอาจจะลง ลงดอกเบี้ยเนี่ยได้ไม่เท่ากับที่ตลาดคาด ตอนนี้ตลาดคาดว่าลงไป ถึงจุดสุดท้ายใน terminal rate จะอยู่สักประมาณ สามครึ่ง
อืม
นะครับ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าทรัมป์มาจริงๆเนี่ยมันอาจจะลงไปได้ไม่ถึงจุดนั้นนะครับ
อืม
อาจจะลงมาได้ถึงสักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเงินเฟ้อมันจะลงไปได้ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อย่างที่คาดนะครับ
อืม
ถ้าเกิดดอกเบี้ยเนี่ยลงไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วหยุดเนี่ย bond yield เนี่ยมันก็จะต้องขึ้นไปประมาณสัก สี่จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีโอกาสที่จะขึ้นได้ช็อตนึงเหมือนกัน ถ้าทรัมป์ชนะในวันนี้
อืม
นะครับ งั้นเนี่ย implication กับการลงทุนนะครับ ก็อันนี้เคยมาให้ดูแล้วก็ recap อีกรอบหนึ่ง ถ้าทรัมป์ชนะเนี่ยดูทางซ้ายนะครับ แฮร์ริสชนะอาจจะดูทางขวาได้นะครับ
อืม
ทรัมป์ชนะหนึ่งก็คือดอลลาร์แข็งนะครับสองก็คือ เอส แอนด์ พี เนี่ยน่าจะ outperform หุ้นใน emerging market นะครับสามก็คือถือ cash เนี่ยดีกว่าถือ long term treasury นะครับ เพราะว่า bond yield มันจะขึ้นนะครับสี่ก็คือทองเนี่ยน่าจะ
อืม
outperform ขึ้นมานะเพราะว่าฐานะการคลังในอเมริกามันจะแย่ลงขาดดุลเยอะๆเนี่ยมันก็จะมี
อืม
risk ของ currency debasement นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยหุ้นที่เป็น Asia ex China เนี่ยบางประเทศก็อาจจะ outperform ขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ในขณะที่ China เนี่ยก็คงจะโดนกดดันจากนโยบายของทรัมป์
อืม
นะครับ กลับกันถ้าเป็น Harris เนี่ยผมคิดว่าหยวนเนี่ยคงเด้งขึ้นมานะครับ
อืม
ตอนนี้คนก็กลัวทรัมป์ชนะกดดันให้หยวนอ่อนนะครับ แล้วก็หุ้นจีนนะครับก็เหมือนกันเมื่อเมื่อวานเนี้ยพอ Harris ตีตื้นขึ้นมาก็ขึ้นมาเยอะนะครับถ้า
<chuckles> อืม
Harris ชนะจริงๆเนี่ยหุ้นจีนก็มีโอกาสวิ่งเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็bond yield น่าจะลงนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยก็มีโอกาสกลับมาขึ้นนะครับเพราะว่าทรัมป์เนี่ยเขาจะค่อนข้างจะ
อืม
pro การขุดเจาะน้ำมัน
อืม
นะครับ ถ้าเป็นแฮร์ริสเนี่ยก็อาจจะกดดันทำให้การผลิตน้ำมันในอเมริกามันลดลงเป็นปัจจัยบวกกับราคานะครับ งั้นก็ประมาณนี้นะครับที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อไป ตอนนี้เนี่ย ยังฟันธงค่อนข้างยากนะครับ อย่างที่บอกก็คือถ้าจะติดตามผลการเลือกตั้งเนี่ยผมว่าดูในใน Polymarket แหละ <laughs> ดูในเว็บพนันเนี่ยชัวร์ที่สุด เพราะว่าเขา bet กัน real time เลยว่าอ่าใครที่นับคะแนนแล้วมันดูดีกว่าเนี่ยมันก็จะเห็นโอกาสชนะเนี่ยเพิ่มขึ้นมา
อืม เว็บพนันนี่มันแม่นกว่า Exit Poll แน่นอน <chuckles> เอ๊ะอย่างทองเนี่ยถามนิดนึงครับว่าทำไมขอขออีกทีว่าทำไมมันถึงจะดูดีขึ้นนะถ้าเป็นทรัมป์
ใช่ครับ เอ่อคือเวลาเป็นทรัมป์คือปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือปัจจัยเรื่องการขาดดุลการคลังของอเมริกานะครับอย่างที่บอกตอนนี้มันขาดดุลเยอะอยู่แล้วและเยอะต่อเนื่องนะครับแล้วถ้ามันพุ่งพุ่งขึ้นไปขาดดุลประมาณ
อืม อือฮึ อา
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ของจี
อืม
ดี พี ต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะทำให้หนี้ภาครัฐของอเมริกาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับพอหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยที่ทำให้
อืม
ไอ้ตัว currency เนี่ยมันอาจจะมีมีค่าลดลง นะครับ
อืม
ตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีค่าลดลงนะครับ
โอเค
พอดอลลาร์ลดลงมันก็ทำให้ทองเนี่ย กลับมาเป็นเป็นปัจจัยบวก
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะอาจจะดูฟังเนี้ยอาจจะดูขัดกับบรรทัดแรกนะครับว่าเรามองว่าดอลลาร์มันจะแข็ง
อืม <chuckles> กำลังจะถาม อืม
นะครับ ต้องบอกว่ามันอย่างนี้ครับ ดอลลาร์แข็งเนี่ยแข็งเทียบกับ currency อื่นๆ
โอเค
นะครับ แต่ว่าทุก currency เทียบกับทองเนี่ยมันจะอ่อนลงทั้งหมด
อ๋อ
ก็คือดอลลาร์เทียบกับทองเนี่ยทองดีกว่าแต่ดอลลาร์เทียบกับประเทศอื่นๆเนี่ยดอลลาร์ดีกว่า
อืม
มันก็จะเป็นสอง
อืม
step แบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาที่ดอลลาร์เนี่ยเหมือนเป็นตัวที่ back ทุก currency ในโลกใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยพิมพ์กันออกมาเนี่ยก็มีดอลลาร์เป็นตัว
อืมอืม
back
อืม
ในทุนสำรองนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าดอลลาร์มันมันถูก debase เมื่อเทียบกับทองเนี่ยมันก็ทำให้ทุก
อืม
currency เนี่ยอ่อนตามไปทั้งหมดเลย
อืม
มันไม่ได้อ่อนแค่ดอลลาร์ตัวเดียว
โอเคเข้าใจแล้วส่วนเรื่องน้ำมันเห็นมีว่าเหมือนต้นทุนของการผลิตในอเมริกามันตอนนี้มันสูงขึ้น
ครับ
แล้วถ้าทรัมป์มาแล้วเขาไปโปรโมตตรงนั้นแล้วราคาน้ำมันปัจจุบันน่าจะไม่ค่อยยังไม่ค่อยใช้คำว่าไม่ไม่พอที่จะ cover ต้นทุนหรือเปล่า
ก็ผมว่าจริงๆก็ก็ใช่ครับ ผมว่าน้ำมันเนี่ยเราอย่างที่เรามองเนี่ยมันไม่ควรจะหลุด
อืม
เจ็ดสิบ นะครับ
อา
ตอนนี้มันก็ขึ้นมาอ่ะเจ็ดสิบ นิดๆแล้วก็อยู่ใกล้ๆ
อืม
fundamental แหละ
ครับ
นะครับ แต่ว่าที่ที่เราจับคู่มาอย่างเงี้ยเหมือนกับจับคู่ว่าทองน่าจะดีกว่าน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าน้ำมันมันจะลงไปกว่านี้ถ้าทรัมป์มา
อา โอเค อืม ก็คือแต่ว่าการผลิตมันก็ไม่เร็วใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าอ่ะถ้าผมว่าถ้าเป็น Harris เนี่ยมันก็มันก็จะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไปได้อีก
อา
เพราะว่ามองอย่างนี้ดีกว่าว่าอ่าถ้าเป็น
โอเคเข้าใจแล้ว
Harris เนี่ยมันจะเป็นบวกกับราคาน้ำมัน
อืมได้โอเคก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับก็เย็นนี้อาจจะไม่รู้แบบแน่ๆแต่ก็น่าจะพอเห็น signal อยู่บ้าง
ก็แต่ว่าผมว่าถ้าพรุ่งนี้มาฟังเนี่ยเที่ยงเที่ยงเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นภาพอะไรที่มันชัดเจนขึ้นแล้ว
อา อืม อืมโอเคไงพรุ่งนี้เที่ยงก็เรียนเชิญนะครับที่อาคาร
นะครับ
Tisco Tower นะครับโอเคขอบคุณก้องครับวันอัปเดตกันวันนี้นะครับ
ได้เลยครับ